พ่อบ้านราชาปีศาจตอน สองห้าสอง บอกมาใครอยู่เบื้องหลังพวกเจ้า พูดแบบนี้หมายความว่าตูกูชิงเทียนคงบอกองค์จักรพรรดิแล้วสินะ พระองค์จักรพรรดิคงไม่อาจพูดได้เองเลยใช้จอมพลมากดดันข้าแทนสินะ องค์จักรพรรดิคงไม่ได้สนแล้วว่าพวกข้าจะไปเมืองวายุทำไม แต่ต้องการรู้ว่าใครส่งให้พวกข้าไป จักรพรรดิคงมีเป้าหมายเป็นพวกประตูสวรรค์และเอาเรื่องความเป็นความตายของพวกข้าเป็นตัวประกัน องค์จักรพรรดิลำพังตัวท่านไม่เท่าไหร่แต่คนรอบๆตัวเขาเป็นเหมือนเสือที่พร้อมจะขย้ำศัตรูทุกเมื่อ แต่พวกราชวงศ์ประตูสวรรค์พวกนั้นก็ไม่ใช่จะจัดการได้ง่ายๆเพราะพวกเขานั้นน่ากลัวมากแต่ สามสำนักของเราอยู่ท่ามกลางสงครามชิงอำนาจของเสือทั้งสอง ต้องมาเสียสละเพียงเพราะไม่รับ เอ๊ะ เพียงเพราะไม่ฟังรับสั่งบุกเข้าโจมตีเมืองวายุ แบบนี้เราก็คงไม่รอดแน่ๆ ตอนนี้ถ้าเรายังปกป้องพวกราชวงศ์ประตูสวรรค์ไม่รู้องค์จักรพรรดิจะทำอะไรเราบ้าง แต่ถ้าพวกเราหลุดปากเรื่องพวกประตูสวรรค์ไป พวกนั้นจะยอมปล่อยพวกเราไปไหม ไม่ว่าทางไหนพวกเราก็คงไม่พ้นหัวขาดเป็นแน่แท้ บอกมาใครสั่งให้พวกเจ้าทำ คือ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  เจ้าสำนักประตูสวรรค์ห่วงผู้เทียนหยวนและราชนายกจูเกอร์หางเฟิงขอเข้าเฝ้าหืมเอ๊ะ ทำไมถึงมาพร้อมกับจูเกอร์ฉางเฟิงหืมชักไม่ดีแล้ว ให้เข้ามา เสือที่เอาแต่ซุ่มมองมาตลอดบัดนี้เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว เจ้าสำนักประตูสวรรค์ห่วงผู้เทียนหยวน ราชนายกจูเกอฉางเฟิง พ่อบ้านประตูสวรรค์พ่อบ้านเหลิงและผู้ทรงคุณวุฒิห่วงผู้เฟิงเลยคารวะองค์จักรพรรดิเอ๊ะ แม้แต่ผู้อาวุโสระดับสูงห่วงผู้เฟิงเหลยเอง เข้ามาทำอะไรที่นี่ หืม เจ้านี่มัน โอ้ เหล่าเจ้าสำนัก เจ็ดสำนักอยู่ในระดับเดียวกับราชวงศ์องค์จักรพรรดิเสมอมา ข้าเข้าใจว่าพวกท่านนับถือองค์จักรพรรดิจากหัวใจ แต่พวกท่านไม่จำเป็นต้องคุกเข่า เพราะถ้าทำเช่นนั้น คนอื่นจะพากันคิดว่าองค์จักรพรรดิคิดจะกำราบเจ็ดสำนักนะ ซึ่งขัดต่อกฎของบรรพบุรุษที่สืบทอดกันมาช้านาน ซึ่งเราคงไม่ยอมให้มีองค์จักรพรรดิที่ไร้ความเป็นธรรมไปได้ ลุกขึ้นซะ หืม ชี่ ไม่เบานี่จูเกอสังเฟิง ถ้าเจ้ามาไม้นี้ <laughs> เจ้าหลานชาย เจ้าไม่เคยเข้ามาเมืองหลวงหลายสิบปี อะไรที่พาเจ้ามาที่นี่ล่ะ เรือนองค์จักรพรรดิที่ข้ามาในวันนี้ เพื่อสารภาพผิด หืม โอ้ ลูกพี่ลูกน้องอย่างเจ้าหมายถึงอะไร สำนักประตูสวรรค์เป็นญาติที่ดีกับราชวงศ์เสมอมา และคอยช่วยราชวงศ์ปกป้องผืนแผ่นดินนี้เสมอมา มีเหตุอะไรให้มาสารภาพผิด องค์เหนือหัว ช่างปรีชา เอ้ย ช่างปรีชาสามารถจนทำให้ข้ารู้สึกกลัวได้ เอ่อ ต่อจากนี้จะจะเรียก เอ่อ เจ็ดสำนักเพื่อไม่ให้สับสนกับราชวงศ์ขององค์จักรพรรดินะฮะ ตามที่ผู้แปลเขาได้เขียนผมก็อ่านอ่านไป ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เจ็ดสำนักได้ช่วยเหลือองค์จักรพรรดิเป็นพันปีเพื่อปกป้องความสงบสุข แต่สำนักกลับกล้าท้าทายรับสั่งของท่าน และเข้าไปบริเวณที่องค์จักรพรรดิห้ามไว้ ข้าได้เป็นถึงผู้นำเจ็ดสำนัก ถือว่าบกพร่องในหน้าที่สมควรถูกลงโทษ สารภาพผิดรอรับโทษเหรอ มันใช่ซะที่ไหน ท่านก็กล่าวมากไปหรือเปล่า ข้าจะไปลงโทษเจ้าแทนเจ้าสำนักทั้งสามได้ยังไง ใช่แล้วเจ้าสำนักประตูสวรรค์ เพราะสำนักประตูสวรรค์ยืนอยู่จุดสูงสุดของเจ็ดสำนักก็ควรต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ แต่เหล่าเจ้าสำนักทั้งสามก็เป็นคนก่อความผิด ก็เพราะพวกเขาตกอยู่ในเหตุวิกฤต อีกทั้งความผิดที่เขาก่อก็ไม่ได้ผิดเท่าท่านหรอก แล้วท่านจะรับผิดไหวไหม หึ ราชนาดกจะบอกว่าข้าเป็นฝ่ายผิดเหรอ ชิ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 ไม่ใช่ ท่านองค์จักรพรรดิไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก เพราะเรื่องนี้มันก็แค่เรื่องเล็กๆ หืม สามหาวจูเกอฉางเฟิง การฝ่าฝืนคำสั่งขององค์จักรพรรดิจะเป็นเรื่องเล็กๆไปได้ยังไง แบบนั้นถ้าใครๆก็ทำได้ จะไม่เสียพระเกียรติขององค์จักรพรรดิเหรอ ท่านจอมพลโปรดใจเย็นลงก่อน ข้าไม่ได้หมายความแบบนั้น การฝ่าฝืนราชโองการเป็นความผิดร้ายแรงเสมอ แต่ในกรณีนี้มันเหมือนผู้ปกครองข่มเหงข้าราชบริวาร บังอาจ เจ้ากล้าพูดเช่นนี้เหรอ <laughs> ท่านจอมพลใจเย็นลงก่อน ข้าไม่ได้จะท้าทายองค์จักรพรรดิ แต่องค์จักรพรรดิต้องเข้าใจด้วยว่าควรที่จะต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนที่จะตัดสินอะไรไป ท่านองค์จักรพรรดิ เรื่องนี้ท่านคงเข้าใจนะ เรากำลังโดนบีบให้ปล่อยพวกเจ้าสำนักทั้งสาม เพื่อจะได้ไม่มีปัญหากับพวกประตูสวรรค์ อีกทั้งตอนนี้ยังมีจูเกอสางเฟิงมาผสมโรงไปด้วย ข้าจะประมาทไม่ได้ เฮ้ย จิ้งจอกเฒ่าเนี่ย เออ มันก็จริง องค์จักรพรรดิทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เพราะคนคนเดียวในตระกูลหลัวมันคือพ่อบ้านมีนามว่า จั่วฟาน องค์จักรพรรดิ มันได้กระทำการชั่วร้ายท้าทายเหล่าเจ็ดสำนัก ข้าพยายามขอวิงวอนให้ท่านโปรดยกเลิกการเข้าเมืองวายุ และทรงอนุญาตให้ข้าได้ประหารไอ้สารเลวนั่น เพื่อแสดงให้เห็นถึงอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของท่าน แบบนี้ชักแย่แฮะ แทนที่จะได้เปิดโปงเบื้องหลังพวกสามสำนักนั่น กลายเป็นจะต้องให้พวกมันไปสู้กับตระกูลหลัวแผนของข้าถูกทำลายลง หวงพู่เทียนหยวน จูเกอสางเฟิง <laughs> พวกสารเลวสมควรตายซะให้หมด